รับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ครับและ
ตัดครับ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ รังลับของ เอ ซี เอซี
เซกเตอร์
เลย AC-SECTER ครับพวกเราคือหน่วยลับราชการลับครับติดต่อกับประธานาธิบดีโดยตรง ตอนนี้พวกเรามีสายรายงานมาว่า มีบ้านแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านที่มีความน่าสงสัย ทางสายเรารายงานมาว่าที่บ้านหลังนี้
มีอาวุธ
มีอาวุธหนักอาวุธสงครามซึ่งเราจะต้องไปตรวจสอบในคืนนี้ไม่รู้ว่าเราจะเป็นตายได้ยังไงกันบ้าง ซึ่งตอนนี้ผมได้เตรียมอาวุธของที่จะไปปฏิบัติการครั้งนี้แล้ว
ใช่
เดี๋ยวยังไงเรามา ขออนุญาตแต่งตัวก่อนนะครับ นี่ก็เที่ยงคืนครึ่งแล้วเวลาจริงนะเวลาจริงเวลา พร้อมหรือยังตัด
พร้อมแล้ว
โอเค เฮ้ย ลุย
มันเกือบจะล้มมันเหนื่อยมันล้าเหมือนแทบขาดใจเดินมาจนท้อไม่เจอจุดหมายปลายทางที่ฝัน
ตัด
กลับ
คืนนี้คือคืนของเรา
เดินต่อไป
พี่เมย์จะให้ จะรักษามันดีๆ
ยังทำใจ ตลอดชีวิตฉันเชื่อในสิ่งที่คิดหรือมันจะเป็นอะไรที่ผิด และฉันเองที่หลงทาง
เอามา
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝั
นี่คืออาวุธของเรา
น หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนเมื่อเดินเท่าไรมันก็ไป ไม่ถึง
ระเบิด เราพร้อมไหม
พร้อม
เดี๋ยว หน้าตาเราดูไม่ดี
เดินต่อช้าๆไม่อยากปล่อยฝันให้มันหลุดมือ
โอ้ยมิสเตอร์
ครับท่านผู้ชมครับ
ที่สั่งให้ฉันไปต่อก็
ตอนนี้เราสองคน
ความเชื่อเท่านั้น
ก็พร้อมที่จะลุยแล้ว
ใช่
ข้างในวันนี้เรี่ยวแรงยังเหลือ
แผนเราเป็นไง
สุดยอดมากเลย
ก็ยัง ต้องฝื
วันนี้
น
คุณจำหน้าผมไว้นะครับ ไม่แน่คืนนี้ผมอาจจะโดนจับ
ตลอดชีวิต
ใช่ไหม
ฉันเชื่อในสิ่งที่
ใช่
รวมพลัง
คิดแม้ไม่ว่ามันจะถูกหรือผิด
หนึ่งสองเฮ้ย
เอ้ย
จะขอทำสุดหัวใจ
แล้วเจอกัน พวกเราพร้อมแล้วใช่ไหม
ใช่
ชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน หกล้มคลุกคลานเท่าไรมันจะไปจบที่ตรงไหนแต่จะยังไงก็ต้องไป ให้ถึง ที่สุดถ้ามันจะไม่คุ้มแต่มันก็ดีที่ยังน้อยได้จดจำว่าครั้งหนึ่งเคยก้าวไปแค่คนที่เชื่อในความฝันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ยังต้องเดินต่อไป
ใช่อย่างนั้นไหม แน่ใจนะ เสียงอะไรอ่ะ
เหรอ
มันรู้ตัวแล้วแน่ๆเลยใช่ไหม เฮ้ยนั่นมาบอกมาแล้วทำไงดีอ่ะ
ยิงเลย
รวบรวมพลัง เออ รวบรวมพลังเฮ้ยรวบรวมพลังใส่ปืน เอ้า เป็นไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนั่น ตอบเร็ว ออกมาใช่ไหม นั่นคือตัวอะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็น กันที่ต้องมาเดาว่า
เหมือนยักษ์เลยเหมือนยักษ์เลย
ใช่
ทำไงดี
รู้แล้วว่าเสียงมัน
นั่น ลอยมากันเต็มเลย ทำไงดี มีดาบวิเศษอยู่ ผมฆ่าลูกน้องหน้าประตูมันก่อน ยิง ยิงหมด ส่วน ไหม ยิงไป ยิงไป ยามหน้าประตูมันตายหมดแล้ว
แต่หัวหน้ามัน
ไม่หัวหน้าอยู่ข้างในแน่
ต้องเข้าไป
นั่น เราใช้ปืนฆ่ามันไม่ได้ เราใช้ดาบฟันมันเท่านั้น พร้อมไหม หนึ่ง สองไป นั่น ตัว นั่นลูกน้องมันเห็นไหม มันต้องใช้ดาบฟันส่วนตัวที่บินได้อะเราต้องยิง ปืนอยู่ไหน
อยู่นี่
ปืนนี่ปืน คนพี่ไปก่อน พี่ออกไปฆ่ามัน ต้องยิงด้วย
ยิงมันคุ้มกันไม่ได้
ยังไม่ตายไม่ตาย ลงพลัง พร้อมไปก่อนนะเฮ้ย เย่เย่เย่ เย่ เย่ เย่เย่ เย่ เอ้ยเออ เออ อย่ายิ้มดิ ยิ้มทำหน้าจริงจังหน่อยทำหน้าดุๆหน่อย ครับ พวกมันตายหมดแล้ว พอมันตายปุ๊บพวกมันก็สลายไปกับดินเลย เข้าใจไหม ตอนนี้ก็เหลือแค่เข้าไปข้างใน รู้ไหม มานี่ ข้างในอ่ะ เราไม่รู้จะมีอะไรบ้าง ทำใจไว้ยัง
อาจารย์ละ
จากแผนผังที่เราดู มันจะมีห้องอยู่ตรงกลาง อยู่ตรงนี้ เราเข้าไปแล้วบุกเข้าไปเลยโอเคไหม
โอเค
พร้อม ครับไม่ต้องใช้แล้ว อ่ะ พร้อมไหมไป ที่นี่นี่น่ากลัวน่าดูเลยเนาะ
อ้าว
จากแผนผัง ห้องที่คิดว่ามันมีอาวุธอยู่ห้องนี้ รวมถึง อาจจะมีวิญญาณซ่อนอยู่ก็ได้ นี่คือปฏิบัติการสุดท้ายจากเรื่องของเราพร้อมไหม
พร้อม ไม่นะ
เฮ้ยนั่น ได้ไหม นั่นคือยานปีศาจเราต้องยิงมันก่อน ถ้าเราเข้าไปเราจะตาย ล่วงแล้ว ต่อ
ต่อไป
เดี๋ยว นี่คือแผงยันเลเซอร์ ถ้าเราเดินเข้าไปตัวเราขาดแน่เราต้องคลานเข้าไป ไปตามมา นั่นแหละสบายเปิ้ล ดีดี เอาทีอันนี้ หนึ่งสองสาม อันนี้ ไป นั่งลง นั่งลง นี่ ห้องนี้แหละ เราเข้าไปตรวจดู ไม่รู้ข้างในจะมีอะไรบ้าง พร้อมไหม พร้อมไหม อะไรเนี่ย นี่มัน ทางลับของเรา ใช่ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวของเราจะเป็นไงต่อไป ติดตามชมตอนต่อไปนะครับ ไปตุ้น พร้อม หนึ่งสองสาม